สวัสดีค่ะเขื่อนนะครับ pronoun สองเขื่อนหรือว่าสรรพนามของเขื่อนคือ they them นะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยค่ะ ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับ vlog ของเราก็คือแน่นอนมารีวิวนะครับ เพลงที่ชื่อว่า Lalisa ของ Lisa นะครับ จากวง Blackpink นะครับเย้ที่สำคัญขออัปเดตหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้ MV เนี่ยเพิ่ง on เลย แล้วเขื่อนก็ตั้งใจว่าแต่งหน้าทำผมแล้วก็มารีวิวพร้อมกันเลยครับ ต้องขอบอกในความตื่นเต้นนี้ก่อน คือข้อที่1เขื่อนเป็นแฟนคลับของ YG อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นวง Big Bang วง 21 วง Blackpink เขื่อนติดตามผลงานของค่าย YG มาตลอด ตอน Blackpink ออกมาต้องสารภาพก่อนเลยว่าโอเค รู้จักลิซ่าแล้วก็ค่อยย้ายไปเจนนี่ แล้วก็ย้ายโรเซ่นะครับ แล้วตอนนี้ Lalisa ก็ออกมาแล้วก็ต้องรีบมาดูแล้วต้องตื่นเต้นมาก Disclaimer นะครับหมวยไม่ใช่ Music Professional Music Critic นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นมุมมองของเขื่อนครับ แล้วก็สำหรับลุควันนี้นะครับ นี่เป็นลุคนก ลุควันนี้เขื่อนคิดว่าลิซ่าน่าจะมีลุคไทยเมื่อเช้าพอเปิด Instagram แล้วพอเขาบอกว่า Music Video on แล้วว่าเขื่อนไม่ดูอะไรเพิ่มเลยเพราะว่ากลัวเขื่อนมี bias แล้วกลัวว่ามี assumption แล้วจะกลัวแบบว่าจะ influence ไปตามเขาแล้วเขื่อนอยากดูแบบ phenomenological จริงๆก็คือดูแบบใหม่แบบเขื่อนจริงๆเลย วันนี้ลุคนี้คือแต่งแล้วเหมือนจะไปเก็บค่าเช่าที่หอพักวัฒนานะครับที่พิโรนเรสนะครับผมก็คืออย่าแซวนะผมหน้ามาหนูทำหน้ามาได้แค่นี้จริงๆ ส่วนอันนี้ก็เป็นชุดไทยนะครับแล้วก็สร้อยไข่มุกนี่ก็คือภาพในหัวคืออารากันซ่าไทย แต่ว่าใส่ออกมาแล้วก็คือเดี๋ยวถ่ายเสร็จก็จะไปเก็บค่าเช่าห้องที่หอพักวัฒนาต่อครับผม ตอนนี้ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนะครับ ไปดูกันเลยกับเพลง Lalisa จาก Lisa นะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเค เปิดมานะครับก็สวยมากเลยครับ เป็นชุด silhouette ที่ตัดเข้าไปตรงเอว cinch ตรงเอวนะครับ เปิดเป็นตรงไหล่มา แล้วก็เป็นเดรสยาวเลยนะครับ แล้วก็เห็นชุดที่2ละ นี่แค่ 9 วินะครับ มา 2 ลุคแล้วนะครับ อีกลุคหนึ่งเป็นลายของนักดนตรีชื่อว่าวง Kiss นะครับ ที่เขาจะเป็นเอกลักษณ์มากในการแต่งหน้าเป็นสีขาว แล้วก็แบบมีสีดำที่ตา แล้วก็จะแลบลิ้นครับ เป็นวงในตำนานเลย
새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔 들어.
แจ็คเก็ตสวยมาก อ่ะ น่ารักมากเลยสังเกตได้เลยว่า ลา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  what's my name what's my name คือเป็นการเล่นกับชื่อตัวเองเลย คือฉันน่ะชื่ออะไร แล้วตัวแบบ chorus หรือ melody เนี่ยก็คือจะเป็นคำว่า Lalisa อยู่แล้วนะครับ
What's my name? What's my name? 머리를 하얗게 비운 채 시끄러운 감정을 태울래. Burn burn. 그때 난 네 갈 증을 했어.
เล็บ เล็บสวยมาก
Champagne sip sip 나를 들이켜. 그래도 저 높이 내 body 받들어. Want you to ring the alarm.
อ่ะลุคนี้มาแล้วนะครับ
세 상 에게 알려 내 이름에다 입 맞춰.
Say Lalisa love me, Lalisa love me.
โอเค ลุคนี้จะมีฝั่งเป็นแบบเป็นกลิ่นอายแบบอเมริกันหน่อยนะครับ จะมาเป็นแบบเหมือนแบบ Yeezy สไตล์ Yeezy คือแบบมันเป็นแบบเสื้อแบบเป็น earth tone นิดนึง แขนยาว หมวกมาแล้วนะครับ เป็นเขาเรียกว่า beanie นะครับ หมวกเขียนว่า Lalisa นะครับ แล้วก็เป็นขาสั้นส้นสูงเลย พรุ่งนี้เจอกัน พี่กันใส่ชุดนี้เดินไปเซเว่นหน้าปากซอยเลย
ณกระทรวงเวทมนต์ ไปเร็ว ไปเร็ว
เร็ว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 เข้าเร็วเข้า
เร็วเร็วเข้าเร็วพรุ่งนี้พี่เขื่อนจะต้องการชุดเร็วเข้า
โหฉากมอไซค์สวยมากที่แบบเป็นขับมอไซค์แล้วแบบมองกล้องเราซิงเราขับอะครับ ฉากนี้น่ารักมาก นี่เริ่มมามีชุดมอไซค์ชุดขาว ชุดที่เป็น reference จากวง Kiss นะครับ แล้วก็ชุดเปิดมาที่เป็นชุดกาวชุดแรกแล้ว นี่ผ่านมา 1 นาทีคือ 4 ชุดแล้วนะครับ
The loudest in the room. Baby, get the megaphone, put it on speaker. I said I can't hear you, so you need to speak up. Put that shit on stereo, everyone else on very low, protecting like a barrier. Promise there's nothing scarier than me. If anybody coming gunning for my man, gotta catch a case, gonna be my
ต้องบอกว่า ratioถ้าเกิดเทียบกับเพลง Blackpink เพลงอื่นเพลงนี้ภาษาอังกฤษกับภาษาเกาหลี ภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะเลย
Hand. Bam, bam, bam. Hit after hit, the rocks in my wrist, so I call him the Flintstone.
แบมแบมแบม มี pole dance นะคะ
Bring the alarm, 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰. Say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa.
คิดว่า Lalisa หรือว่าน้องลิซ่าเนี่ย ตั้งใจเพราะปกติchoreograph ของ Blackpink พออยู่รวมกันเนี่ย detail การเก็บแต่ละ hook เนี่ยเขาจะเก็บเน้นเป็นเน็ตเก็บคำใช่ไหมครับ แต่ท่อนอื่นยังมีchoreograph ที่ค่อนข้างเยอะนะ แต่พอมันเป็น hook เนี่ยลาลิซ่าดาดาลาลิซ่ามีความแบบ simplify นิดนึง แต่เน้นเป็นแบบเวลาเหมือนคอนเสิร์ตเราเต้นเป็นแบบผลักอารมณ์อย่างเงี้ยครับเน้นแบบ hype คนดูอย่างเงี้ยครับซึ่งดีนะเวลาไปดูคอนเสิร์ตเราจะ interact ดีสนุกดี
Love me, oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in
แต่เดี๋ยวต้องมีฉากเต้นโซโล่แน่นอน
Say Lalisa love me, Lalisa love me.
กดเลย Lazada ซื้อเลย ATV 1 คัน กดขับไปหน้าปากซอยซื้อขนมครก
Love me, oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어 쩌라고 The loudest in the room.
ปัง ปัง อ๋อแล้วก็หมวยเขื่อนเลิกนับชุดแล้วนะครับ เพราะว่านับไม่ทันแล้วครับ ชุดเยอะมากครับ น้องเปลี่ยนชุดไวมาก
누구와도 비교 못해 그래봤자 you gon' still
อ่ะผมยาวมาแล้ว
me. You need some LALISA. 지금 너의 창문 앞에 써있는 내 이름을 기억 해.
That heel is
Love you some LALISA.
beautiful. โอ้มาแล้วเป็นชฎา เล่น detail ชฎาสวยมาก คิดว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเกิดพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วย คิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกป่ะครับที่วงการ K-POP มีชฎามาอยู่บนตัวศิลปิน เพราะเรามีศิลปินไทยไปออกเพลงที่เกาหลีเยอะ แต่นี่น่าจะเป็นครั้งแรก ๆ ที่มีการ encounter วัฒนธรรมกับ culture มารวมกันใส่ชฎา น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็มี detail เป็นแบบ detail ที่เล็บ ชุดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
다 보여줘도 태국에서 한국 거쳐 여기까지 went for the
ตรงนี้เพลงมันแบบ Blackpink มาก
Being the greatest of all time in fantasy.
새까만 핑크빛 왕관 belongs to
คิดว่าดนตรีเนี่ยจะแบ่งชัดมาก ท่อนแรกเนี่ย What's my name Lalisa เนี่ยมีความ hype เปิดเข้ามาเล่นกับคนดู เข้ามาช่วงไปเกี้ยที่เป็นแบบฉากใสๆ บ้านแบบเหมือนอยู่แบบอยู่มิคานอสนิดนึง อยู่กรีซนิดนึงอย่างเงี้ย bright ขึ้นมีความป๊อป แล้วพอเป็นชุดชฎาเข้าชุดไทยเนี่ย รู้สึกว่าดนตรีกลับเข้ามาเป็นแบบ Blackpink เลย sound แบบที่เราจะค่อนข้างคุ้นเคยกับเพลงของ Blackpink นะครับ อันนี้มั่นใจมากเลยนะครับว่าตอนนี้หลายๆคนกำลังมุ่งหน้าไปสำเพ็งแน่นอนทั้งเล็บทั้งชฎาทั้งชุดแน่นอนว่าตอนนี้ทุกคนกำลังมาแน่นอน
We Lalisa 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 하늘 위 당당해. Lalisa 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 저들은 날 원해. Lalisa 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 catch me if you can. Lalisa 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 Lalisa.
เขามีกิมมิกนะ Lalisa ก็คือ Lalisa ก็คือเป็นตัวอย่างนี้นะครับ Lalisa นะเป็น LA อย่างนี้นะ โอ้ ชอบ
Call me Lalisa, love me
ชอบชุดขาวนี้มาก โอเค
알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Just say Lalisa, love me, Lalisa, love me. Call me Lalisa, love me, Lalisa.
เป็นการเปิดแขนที่มีพลังมากนะครับ เพราะว่า accent อย่างเงี้ยใครๆก็เปิดได้ใช่ไหม แต่เราจะเปิดแขนยังไงให้ body language เราแบบดู powerful เนี่ย รู้สึกว่าน้อง Lalisa แบบสามารถ incorporate แบบ body language empowerment แล้วก็เข้ามาด้วยแค่ท่าเปิดแขนท่าเดียวได้แต่จะบอกว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยเวลาเราเต้นเนี่ย <laughs> พี่เขื่อนไม่ใช่คนที่เต้นเก่งที่สุดนะครับ แต่การเต้นเนี่ยมันจะมีมากกว่าการเต้น มันจะมีคำว่า attitude มันจะมีเรียกคำว่า feel มันจะมีคำว่า momentum จังหวะอย่างเงี้ยครับ แค่จังหวะยกแขนอย่างเงี้ยเราสามารถรู้ได้เลยว่าสื่อพลังอะไรออกมา ต้องการสื่อ message อะไรออกมา ซึ่งการยกแขนแค่เนี้ยเบาๆอ่ะขอบอกว่า impactful แล้วก็ empowerment มากเลยครับ โอเค โอเค จบเพลงแล้วนะครับ กับเพลง Lalisa จากน้องลิซ่านะครับ ว้าว I'm overwhelmed right now นะครับ แต่อันที่หนึ่งที่ชัดๆเลยถ้าเกิดจับความรู้สึกตัวเองเนี่ยก็คือ number one on trending for music ด้วยนะตอนนี้ ภูมิใจครับผมภูมิใจที่มีการ represent ความเป็นไทยออกมานะครับมันจะมีตัวหนังสือภาษาไทย ชุดไทย ฉากไทย องค์ประกอบนะครับหรือว่าเป็นชฎาเล็บ หรือว่าสีปาก สีตาที่เข้ากับชฎาก็ตามก็คือ ในฐานะคนไทยด้วยกันก็ขอขอบคุณน้องลิซ่านะครับ ที่เป็น representative ที่ดีมากๆเลยนะครับ แน่นอนนอกจาก representative เรื่องความเป็นไทยแล้วก็ยังเป็นเรื่องความที่ตามความฝันเรื่องความสามารถในการเต้นทุกอย่างนะครับ เพลงก็เดี๋ยวเจอกันที่สีลมนะครับ Lalisa Lalisa เจอพี่เขื่อนกลางเวทีแน่นอน เพลงสนุกมากเลยครับ เพราะอย่างที่บอกไปก็คือมีมากกว่า 1 part เพลงสำหรับพี่เขื่อนที่ได้ยินมาเนี่ยแบ่งเป็น 3-4 part หลักๆ ก็อย่างที่เล่าไปตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ชุดนี้ไม่ต้องพูดเลยนะน่าจะมีเกิน 10 ลุคด้วยกันนะครับแล้วทุกลุคคือปังหมดเลย ต้องบอกเลยว่าภูมิใจกับน้องลิซ่ามาก เราก็พูดถึงเนื้อเพลงนะครับ เท่าที่จับเนื้อเพลงได้ก็คือเขาพูดเรื่อง attitude เขาพูดเรื่อง megaphone พูดเรื่อง self expression เขามีการสะกดชื่อตัวเอง พูดชื่อลิซ่า Lalisa ออกมา incorporate เข้าไปในเพลงนะครับ พี่เขื่อนเดาว่า message อันนี้ก็คือการเกี่ยวกับการเป็นตัวเอง การ express การมีเสียงที่จะเป็นตัวเอง ไม่ว่าเราจะเป็นแบบคนแบบไหนก็ตาม เรามีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวของตัวเองครับผม อันนี้ก็คือ message คร่าวๆ ถ้าเกิดใครสามารถตีเนื้อเพลงอะไรยังไงได้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่เขื่อนได้เลยนะครับ เพราะว่าก็ชอบพี่เขื่อนนะเป็นคนชอบที่ฟังเพลง แล้วก็ตีความหมายเพลงเลยมากว่าศิลปินนะอยากสื่ออะไรออกมา ถ้าเกิด 10 ดาวลูกไก่นะครับกับน้องลิซ่านี่นะครับพี่เขื่อนให้ไปเลยกับ 20 ดาวลูกไก่ค่ะ อ่ะจบ vlog วันนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าพี่เขื่อนนะอันนี้ไม่ต้องขอสมัครเป็น Blink นะครับเพราะพี่เขื่อนนะเป็น Blink มานานมากๆแล้วครับผมก็ใครอยากให้พี่เขื่อนรีวิวศิลปินไหนนะครับหรือเพลงไหนหรือ MV ไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยอ่ะใครชอบ vlog เขื่อนนะครับแล้วก็ชอบ React จากเพจ Koendanai นะครับเขื่อนก็ขอฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันนะครับวันนี้ จะแต่งตัวเป็นลิซ่าแต่ว่าเป็นได้แค่คน <laughs> ไปทวงค่าเช่าที่ตึกของพักรจนานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวหมวยเขื่อนขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีค่ะ